นี่ขา นี่ขา ฮะ สองหูเพลิน เอาไว้ฟังเพลง นี่หูลูก หืม ปากหัดกินดูดพูดจนเก่ง นี่กินแตงโม ข้าวต้มส้มกับนมนะ อืม ปากหัดกินดูดพูดจนเก่ง สองมือละเลง กำจับนับเล่นเป่ายิงฉุบ ยิงฉุบ นี่สองมือของน้อง ขยำปั้นฉีกแปะวาด อืม นี่เห็นไหมลูก เห็นเศษกระดาษ หยิบไม้กวาดบรรเลง อุ๊ย นั่นใคร ฮะ หนูซน หนูเล่น หนูเก่ง ปรบมือให้ตัวเอง หนูเก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยนะ คีรินเก่ง อืม คีรินเก่งนะ นี่อะไรลูก อันนี้อะไร นิทานอีสบนะ ก่อนนอน สองกี่ภาษาจุ่มนมลูกอีกเหมือนลูก หืม ปลอดภัยแม่อุ้มนะ เออ นี่ไหนคีริน ไหนคีรินไหนแม่ ไหนลูก ฮะ ไหนครับ ไหนครับ ไหนคีรินไหนแม่ลูก นี่ไง ร้องเพลงกล่อมลูก พันผูกลูกยิ้ม โอ้น้องไม่เอา น้องไม่เอา เอาน้องจะเอาอะไรลูก น้องเอาไหน น้องเอาไหนแม่ อ้าว เอ๊ะ นี่ใคร นี่ใครนะ คีรินเหรอ นี่ใคร ฮะ นี่ใครเหรอ ไหนไหน ไหนสิ นี่ใคร คีริน